วันนี้เวลา 18:17 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนำนายทหารชั้นนายพลจำนวน 2,230 คนและนายตำรวจชั้นนายพลจำนวน 510 คนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณ ในโอกาสนี้พลเอกชัยชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและคณะร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราโชวาทแก่นายทหารและนายตำรวจชั้นนายพลเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่
ข้าพเจ้ามีความยินดี ที่ได้มาพบกับท่านทั้งหลาย และได้ฟังคำสัตย์ปฏิญาณ ในโอกาสที่ทุกท่านได้รับยศสูงขึ้น เป็นนายทหารและนายตำรวจชั้นนายพล ทหารและตำรวจนั้น มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงปลอดภัย และความผาสุกของบ้านเมืองและประชาชน หน้าที่ของทหารและตำรวจ จึงมีความสำคัญ ต้องปฏิบัติด้วยความทุ่มเทเสียสละ ด้วยทัศนคติที่ดี และด้วยความซื่อตรงจริงใจและรับผิดชอบอย่างสูง ท่านทั้งหลาย ได้รับยศสูงขึ้น ก็ยิ่งต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้น ที่จะปฏิบัติหน้าที่ ให้สำเร็จผล ให้สำเร็จสมบูรณ์ เพื่อประโยชน์สุขของประเทศชาติและประชาชน ถ้าทุกคนตระหนักถึงหน้าที่ และความรับผิดชอบดังกล่าว และตั้งใจปฏิบัติให้ดีให้ถูกต้องเป็นธรรม แต่ละคนก็จะได้รับความเชื่อถือยกย่อง สมกับที่เป็นผู้ใหญ่ ผู้ได้รับ ให้ คำสัตย์ ปฏิญาณไว้ และปฏิบัติ ตามได้จริง ขออวยพรให้ทุกท่าน สมบูรณ์พร้อมด้วยกำลังกาย กำลังใจ กำลังปัญญา สามารถปฏิบัติงานเพื่อประเทศชาติและประชาชน ให้สำเร็จผลอันยั่งยืนได้ดังที่ตั้งใจปรารถนา
เวลา 18:40 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์ภิรมย์ กมลรัตนกุลนายกสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษต้นฉบับต้นแบบพร้อมอุปกรณ์และเครื่องตรวจวิเคราะห์ด้านอณูชีวโมเลกุลจำนวน1คัน โอกาสนี้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนำนายแพทย์กิติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขและคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานรถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษต้นแบบและรถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพิ่มเติมจำนวน4คันสำหรับใช้ประโยชน์ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นับแต่เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในประเทศไทยซึ่งได้สร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชนจำนวนมากทั้งในเรื่องสุขภาพและชีวิตความเป็นอยู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้ทรงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดและการดำเนินมาตรการต่างๆเพื่อควบคุมและยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคในประเทศไทยโดยได้พระราชทานพระบรมราโชบายในการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์พร้อมพระราชทานเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์รถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยและรถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษเพื่อปฏิบัติงานเชิงรุกในภาคสนามในการตรวจเชื้อโรคโควิด -19 แก่ประชาชนในพื้นที่เป้าหมาย สำหรับรถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นรถต้นแบบและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดสร้างเพิ่มเติมรวมเป็น5คันนำไปใช้งานควบคู่กับรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยที่ได้พระราชทานไปแล้วจำนวน20คันได้อย่างเหมาะสม สามารถเก็บตัวอย่างและวิเคราะห์ผลได้ในเวลาเพียง3ชั่วโมงทั้งยังสามารถเข้าถึงพื้นที่เป้าหมายได้อย่างทันท่วงทีเพื่อตรวจค้นหาเชิงรุกในกลุ่มเสี่ยงเป็นการจำกัดวงการแพร่ระบาดของโรคให้แคบลงส่งผลดีต่อการควบคุมโรคโดยรวม รถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษมีลักษณะเป็นห้องปฏิบัติการเคลื่อนที่มีพื้นที่ใช้สอย 16.8 ตารางเมตรประกอบด้วย 3 ห้องหลักได้แก่ห้องสกัดสารพันธุกรรมห้องเตรียมน้ำยาวิเคราะห์และห้องวิเคราะห์ผลด้วยเทคนิค PCR มีห้อง buffer เพื่อควบคุมและป้องกันการรั่วไหลของเชื้อโรคพร้อมเครื่องมือที่ติดตั้งภายในรถได้แก่ตู้ปลอดเชื้อตู้ปฏิบัติงาน PCR หรือ PCR Cabinet เครื่องสกัดสารพันธุกรรมอัตโนมัติเครื่องเพิ่มปริมาณสารพันธุกรรม DNA ด้วยปฏิกิริยาโพลีเมอเรสวิเคราะห์ได้ 70 ตัวอย่างต่อ 1 รอบต่อเครื่อง ตู้แช่แข็งลบ 20 องศาเซลเซียส ตู้ทำความเย็น 4 องศาเซลเซียส ช่องส่งตัวอย่าง เครื่องเขย่าผสมสาร เครื่องปั่นเหวี่ยงตกตะกอน ไมโครปิเปต ระบบ UV ฆ่าเชื้อ ระบบสื่อสาร 2 ทาง ระบบกล้องวงจรปิด และเครื่องล้างมือแอลกอฮอล์อัตโนมัติ ด้วยสมรรถนะที่ออกแบบมาเป็นพิเศษทำให้สามารถทราบผลการตรวจหาเชื้อได้ในเวลา 3 ชั่วโมงโดยไม่ต้องส่งผลกลับไปตรวจที่ศูนย์การแพทย์หรือห้องปฏิบัติการในโรงพยาบาลมีความปลอดภัยต่อบุคลากรทางการแพทย์สามารถตรวจได้ประมาณ 800 ถึง 1,000 ตัวอย่างต่อวันจึงช่วยในการค้นหาผู้ติดเชื้อได้รวดเร็วเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันควบคุมโรคท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่แพร่กระจายไปยังพื้นที่ต่างๆของประเทศไทย